แฟชั่นเจ้าค่ะ
จริงเหรอ
แก้มยุยยุยเหนียงหน่อยหน่อยนอนน่ารักน่ารักเลยอะ
เออสไตล์กูเลยอันนั้นอะ
ตายเลยใช่ไหม
สไตล์เลย
ก็ผมรู้ใจพวกผมชอบไปเจ้าค่ะคือก็ผมอยากจะจีบแต่ก็ผมจีบไม่เป็นนะเป็นปัญหา
จีบไม่เป็นใช่ไหม
ใช่
เดี๋ยวไปจีบให้
จริงเปล่า
จริง
จีบจีบเนี่ยนะ
ไปพูดเฉยๆเนี่ยคงไม่ชอบหรอก
อ๋อต้องไอ้นี่เวลาเขาเวลาเขาไลฟ์สดต้องเข้าไปคุยกับเขาไม่เหมือนเรื่องไงอยากกับมันจีบเล็กๆกัน ใช่ไหมเออรู้รู้
ไปคุยเฉยๆเขาไม่ชอบหรอก
ต้องทำยังไงอ่ะ
ต้องซื้อของมาด้วย เออ
เฮ้ย เป็นลิเกว่ะ
สวัสดีครับ พอดีว่าพอจะมีเวลาว่างสัก สักสองสามนาทีไหม
โอ้โหคุณขอให้สองสามนาทีเองเหรอคะถ้าสำหรับคุณน่าจะว่างทั้งชีวิต เฮ้อะไรเฮ้อะไรเอ้วน ไม่เป็นเพื่อนกูเอง
ถ้าคุณพอมีเวลาผมจะร้องเพลงให้คุณฟังได้ไหม
ได้เหรอ
โอไม่ดอกจอปอเชยโอไม่ดอกจำปา โอไม่ดอกจอปอเชยโอไม่ดอกจำปา เล่นทายปัญหาปัญหาคืออกครึ่งใจปัญหาคืออกครึ่งใจ รอทอรอทอรอทอแปลว่าอะไร รอทอรอทอรอทอแปลว่าอะไรคิดไม่ออกจะบอกให้เอ้ยลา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 
เราโทรเอาไป
กูเกลียดลูกคู่จังเลย
รักเธอก็ยังไง โอ้ไม่ดอกจอปอเธอโอ้ไม่ดอกจำปา โอ้ไม่ดอกจอปอเธอโอ้ไม่ดอกจำปา เล่นทายปัญหาปัญหาคืออกครึ่งใจปัญหาคืออกครึ่งใจ ขอบอกขอบอกขอบอกแปลว่าอะไร ขอบอกขอบอกขอบอกแปลว่าอะไรคิดไม่ออกจะบอกให้เอ้ยลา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 
ขอบอกเป็น
ขอเบอร์ก็ยังไง โอ้ไม่ดอกจอปอเธอโอ้ไม่ดอกจำปา โอ้ไม่ดอกจอปอเธอโอ้ไม่ดอกจำปา เล่นทายปัญหาปัญหาคืออกครึ่งใจปัญหาคืออกครึ่งใจ วอนวอนวอนแปลว่าอะไร วอนวอนวอนแปลว่าอะไรคิดไม่ออกจะบอกให้เอ้ยลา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 
สวยมากคนนี้สวยมาก
สวยนะจริงเหรอ
สวยเลยนะตาจิ้มลิ้มเลย
พูดเป็น งั้นไปดีกว่าละเนี่ย
เติ้ลยัง
พูดเป็น
เติ้ลยังอยู่ไหมเนี่ย ยังเอาอยู่ไหมเนี่ย
ไม่ไรจ๊ะ พูดเป็น เป็น
แปลว่าตายมากี่วันแล้ววะ
โอ้โห
ล้อเล่น เฮ้ย
我的แปลว่าเออ นี่แม่เลยจ้ะ
วิ่งหนีได้ไงฉันหนีได้แล้ว
โอ้โห
อย่ามายุ่งกับฉัน เป็นใครเนี่ยทำไมหน้าตามันแบบนี้เฮ้ยอย่ามาจับฉันปล่อย
ไม่ไหวแล้วครับ เห็นข้างหลังแล้วอยากจะเห็นหน้า
ปล่อยฉัน
พอเห็นหน้าแล้วอยากจะหงายหลัง
ปล่อยฉันทำลง
เกาะเป็นปริงเลยครับ
ปล่อย
โอ้ย
ปล่อย
จะไปทำตรงนี้นะ เราจะทำตรงนี้นะ
อะไร
เราจะทำตรงนี้
ปล่อยฉัน โอ้โห
โอ้โห
โอ้ย ดำดงเดี๋ยวร้อน โอ้โหชีวิต
นี่จ้ะ
ฮะ
นี่จ้ะ
ไป
ไปไป
ปล่อยฉัน
เฮ้ยเลยเลยเฮ้ยเลยเลย